เหตุ ที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จ ในการฝึกฝนสิ่งใดๆก็ตาม มันก็ต้อง เป็นไปตามเหตุและผล นะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ ไม่มีของฟรีในโลก นะถ้าเราปรารถนา ความสงบของจิตใจ นะ เราก็ต้องทำเหตุ ให้ถึงพร้อม เหตุที่จะถึงพร้อมนำมาซึ่งความสงบแห่งจิต ก็ได้บอกไปบ่อยๆนะ พวกเราส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แล้ว มันก็เหลือแต่ว่า เราจะเอาชนะ กิเลสได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็ถูกกิเลสครอบงำตกอยู่ใต้อำนาจ ของกิเลสนะ ในแต่ละวันแต่ละวัน กิเลสที่จะย้อมจิตย้อมใจของเราให้ วิ่งไปแสวงหาอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจ ยินดีกับ สิ่งที่เพลิดเพลินพอใจทั้งหลาย เราก็เสียพลัง หรือปล่อยจิตปล่อยใจนะให้ขัดอกขัดใจกับเรื่องอะไรง่ายๆจิตก็ถูก ย้อมนะด้วยความ ขัดเคือง ก็เสียพลังอีก แล้วก็ปล่อยให้จิตใจหลงไปกับ การขาดสติ เพลิดเพลินไปกับความคิด อดีตบ้างอนาคตบ้าง จิตก็ขาดพลังเหมือนกันนะ จิตของทุกคนนะก็เปรียบเสมือนกับแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง ตราบใดนะที่ยัง ต้องใช้งานแบตเตอรี่ก้อนนี้อยู่ เราก็ต้องคอยเติมพลังให้มัน แล้วก็ป้องกันอย่าให้มันเสียพลัง เวลาเราจะมานั่งทำความสงบให้กับจิตใจเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่มันมีพลัง เราก็ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากนัก จิตมันก็สามารถที่จะสงบตัวลง ให้เราได้ใช้งานมันได้ แต่ถ้าในแต่ละวันแต่ละวันนะเราปล่อยจิตปล่อยใจ เพลิดเพลินไปกับอารมณ์ ทางโลกทั้งหลาย พูดคุยสนุกสนานเฮฮาฟุ้งซ่านไปไร้สาระ หรือ ไม่ระมัดระวังจิตใจปล่อยให้ขัดอกขัดใจอะไรง่ายๆนะตลอดจน ไม่ได้เจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างที่บอกไปบ่อยๆนะมันก็เป็นธรรมดาว่าแบตเตอรี่ของเรา แทนที่จะมีพลัง ก็เหลือแบตไม่มาก เวลามานั่งหลับตาภาวนาทำสมาธิ แบตเตอรี่ที่มีพลังน้อย มันก็ถูก ดึงออกไปง่ายๆนะ สิ่งยั่วยวนความคิดฟุ้งซ่านมันก็จะดึงให้เรากลับไป นะวุ่นวายกับเรื่องความคิด ความ ฟุ้งซ่านของจิตนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าใครก็ตามหวังความเจริญงอกงาม ในการทำความสงบให้กับจิตใจแล้ว เราก็ต้อง มาชั่งใจเอาว่า เราจะเอาจริงเอาจังกับการปฏิบัติ มากน้อยแค่ไหน เราซื่อสัตย์กับ เป้าหมาย ของตนเองมากน้อยแค่ไหน นะถ้าเราหวังเอาจริงเอาจัง ให้ประสบความสำเร็จในการ ควบคุมจิตใจให้ได้นะ อย่างที่บอกบ่อยๆนะจิตมัน มีธรรมชาติ ที่ฝึกได้ นะมนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐมีจิตใจสูง เพราะฝึกฝนได้นะ ถ้า ไม่ฝึก ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เราก็คงจะไม่ต่างอะไรกับสัตว์ เดรัจฉานทั้งหลาย ที่เราแตกต่างกับสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็เพราะว่า เราสามารถฝึกฝนตนเองได้ นะเราสามารถใช้ ศักยภาพความเป็นมนุษย์ ฝึกฝนเพื่อพัฒนา ตนเองนะ มนุษย์ผ่านการพัฒนามายาวนาน จากอดีตอันไกลโพ้น มาจนถึงปัจจุบันนี้ นะก็เรียกว่า มีพัฒนาการมาตลอด แต่เป็นการพัฒนาในส่วนของ เรื่อง ภายนอกซะส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของ ความเจริญในทางโลก ซึ่ง ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ ความเจริญในทางโลก โดยมากนั้นมักจะนำมาซึ่ง มันสวนทางกันนะกับความเจริญทางจิตใจ ความเจริญทางจิตใจ นะจำเป็นที่จะต้อง กลับเข้ามา หยุดตัวเองนะ หยุดการวิ่งแสวงหาอะไรต่างๆภายนอก แล้วก็ต้องหยุดจิตตัวเองให้ได้ นะมันจึง จะเรียกได้ว่า ตรงกันข้ามกับการพัฒนาในทางโลกเลยก็ว่าได้ ในทางโลกเนี่ยเขาจะต้องวิ่งแข่งขันกัน นะเพื่อเอาชนะกับธรรมชาติก็ดีนะหรือเอาชนะกับบุคคลอื่นๆผู้เป็น คู่แข่งขันในทางการค้า ในทางการเรียน ในทางอะไรก็ตาม แต่ในทางธรรมะในทางการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตนเองแล้ว เรา ไม่ต้องเอาชนะใครทั้งนั้น เราต้องเอาชนะกิเลสตัวเอง นะ เอาชนะจิตที่มันคอยจะวิ่ง หนีออกไปจาก การรู้ของเรา นะ จิตมันมีธรรมชาติที่เรา ปล่อยมันให้มันวิ่งไปหาเรื่องภายนอกมานานแสนนาน เพราะฉะนั้น จึงเป็นธรรมดานะที่จะต้องอาศัยความภาคเพียรพยายาม อย่างยิ่งยวด ที่จะเปลี่ยนอุปนิสัยใหม่ เปลี่ยนทิศทางการใช้ชีวิตใหม่ไปเลยนะ ถ้าใครหวังนะความก้าวหน้าในการ พัฒนาจิตใจอย่างแท้จริงแล้วแล้วก็ เราจะปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบเดิม ไม่ได้นะ จำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้อง ใส่ใจในทุกรายละเอียด ของการใช้ชีวิตนะ เล็กๆน้อยๆก็อย่าไปปล่อยมันนะอย่าปล่อยให้เป็นรูรั่ว รูรั่วเล็กๆวันนี้นะ เรานึกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่มันก็จะกลายเป็นรูที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตนะถ้าเรา ปล่อยปละละเลย โอกาสที่จะทำให้จิตใจเราขาดสตินั่นแหละ นะช่องทางไหน ที่ เป็นจุด ที่เรารู้สึกว่า เรา ขาดสติง่ายๆนั่นแหละเป็นรูรั่วอยู่นะ ลองสำรวจชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวันดู เรามีสติอยู่กับ การใช้ชีวิตมากน้อยแค่ไหน นะเป็นสติที่ประกอบไปด้วย ความรู้สึกตัวด้วยหรือเปล่า เป็นสติที่ประกอบไปด้วยความเข้าใจ ด้วยหรือเปล่านะ ความเข้าใจในธรรมชาติ ความเข้าใจว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า ในแต่ละขณะปัจจุบันเนี้ย มันมีธรรมชาติที่ ล้วนเปลี่ยนแปลงนะแปรปรวน แล้วก็ ดับสลายไป นะมันไม่เคยอยู่นิ่ง มันไม่เคย ที่จะ ยอมให้เราเห็นมันอย่างติดติดต่อต่อ ก็เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะ ในเมื่อมันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจึงจะต้องพัฒนาจิตของเราเนี่ยให้มีความนิ่งพอ นะ ถ้าเราไหลไปกับมันเมื่อไหร่ เราก็จะไม่เห็นมัน เราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน เพราะว่า เปรียบเสมือนเราลอยคออยู่ในน้ำไปกับมัน มันไหลไป เราก็ไหลไปด้วยอย่างนั้นนะ เราจึงไม่เห็นนะถ้าเรา เห็นมันเที่ยงเมื่อไหร่แสดงว่าเราไหลไปกับมัน เราจึงจะต้องมาฝึกธรรมชาติชนิดใหม่ เป็นธรรมชาติของผู้ที่ ถอนตัวเองออกมาเป็นผู้รู้ให้ได้ รู้ตามความเป็นจริงโดยที่ไม่เข้าไป แทรกแซงกับมัน นะไม่เข้าไป พยายามทำอะไรกับมัน นะมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนนะต้องคอยฝึกฝน นะด้วยการ หมั่น เจริญสติให้มีความติดต่อต่อเนื่องอยู่กับปัจจุบันขณะเฉพาะหน้า แล้วก็มีปัญญารู้เท่าทันมันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะไม่ท้อไม่ถอยไม่เลิกไม่เบื่อไม่หน่าย ทำทุกวัน วันหนึ่งทำตลอดเวลาด้วยนะแต่ละวันแต่ละวัน ทำเข้าไปในทุก การกระทำทุกการใช้ชีวิตของเรานั่นแหละ มันจะ ค่อยๆสะสมนะเป็น ความเคยชินใหม่ นะ เปลี่ยนนิสัยได้เมื่อไหร่ พัฒนาการก็จะเกิดขึ้น ชัดเจนเมื่อนั้น นะเป็นลำดับลำดับไปตามสมควรแก่เราให้ความสำคัญกับมันมากหรือน้อย เพราะฉะนั้น จากนี้ไปใช้เวลาที่เหลืออยู่เต็มเวลา ปฏิบัติ ดู ธรรมะ ที่มีอยู่เฉพาะหน้า แต่ละคนนะก็ดูสำรวจตัวเองว่าตอนนี้เรา จิตมีความตั้งมั่นมากน้อยเพียงไร ถ้าจิตยัง ไม่มั่นคงนะเราก็ต้องอยู่กับ การจดจ่อกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นหลักไว้ก่อน นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ให้ใช้ลมหายใจมากที่สุด นะลมที่มีอยู่ ตามธรรมชาตินี่แหละ ใช้เป็นเครื่องมือนะ เกาะอยู่กับลมติดๆต่อๆไป เผลอเมื่อไหร่ก็กลับมาอยู่กับลมใหม่ทุกครั้ง ทำอย่างนี้ซ้ำๆนะ จนกว่าจิตมันจะยอม เกาะอยู่กับลม อย่างติดต่อต่อเนื่องได้ แล้วก็ผู้ใดจิตมีความตั้งมั่นพอสมควรแล้ว เราก็ ไปเรียนรู้ความจริงนะ ภายในขอบเขตของร่างกาย ความรู้สึก นะ ตั้งแต่ บริเวณ จุดไหนที่มันเด่นชัดนะ เราก็ดูมันไป แล้วก็ไล่ไปให้ทั่วทั้งตัว เปิดจุดรับรู้ให้ทั่วทั้งตัว ภายนอก และภายใน นะ เคลื่อนไปให้ทั่ว นะ เพื่อให้รู้ถึง สัพพกายปฏิสังเวที ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะ เมื่อไรก็ตามจิต พัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่สามารถรู้ตัวทั่วพร้อม ได้ อย่างแท้จริงนะ ภายในหนึ่ง ลมหายใจที่เข้าหรือออกเนี่ย สามารถ รู้สัมผัส ถึงความรู้สึกได้ทั่วทั้งตัว ทั้งภายนอกและภายใน นั่นแหละ จะ เริ่มนะ เห็นความจริงอีกชนิดหนึ่งที่รอคอยเราอยู่ นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะ ปฏิบัติไปให้ถึงจุดนั้น นะ เพื่อที่จะพัฒนาจิตให้เข้าสู่การเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติในระบบที่เป็นปรมัตถสัจจะ เพื่อที่จะเห็น ความจริงที่เหนือสมมุติบัญญัติ เป็นความจริงที่จะทำให้พวกเรา ก้าวข้าม ความยึดมั่นถือมั่น ในส่วนลึกของจิตได้อย่างแท้จริงนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จประสบความก้าวหน้าในการปฏิบัติด้วยกันทุกคนนะ ขอเจริญพร